วันนี้ตื่นมาก็รถทัวร์ลงหน้าบ้านนะครับผมมีทัวร์มาลงกันเยอะเลยนะครับ ไม่ชอบให้แต่งตัวโป๊เพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นเขามาเห็นไม่อยากให้คนอื่นมาดูของของเราฟรีๆ สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับวันนี้ตื่นมาก็รถทัวร์ลงหน้าบ้านนะครับผมมีทัวร์มาลงกันเยอะเลยนะครับ ก็ขอพูดบ้างไปสัมภาษณ์รายการคุยแซ่บโชว์มาเนี่ย ก็จริงๆสัมภาษณ์มาก็ มีประเด็นอยู่ประมาณ2เรื่องนะครับแต่ที่มันเป็น รถทัวร์มาลงเนี่ยเนื่องจากว่าเพจดังเพจเนี่ยนะครับ ตัดข้อความเนี่ยนะครับสั้นๆมาปะไว้นะครับ ทำให้ ที่ต้องออกมาพูดเพราะว่ากลัวว่า FC หลักของพี่นะครับจะเข้าใจผิดนะครับส่วนคนที่ อ่านแล้วอาจจะเข้าใจผิดได้ด้วยเนื่องจากว่า ความหมายมันแปลได้หลายทิศทางมากเลยนะครับเอาอันเรื่องแรกก่อนแล้วกันที่บอกว่าแต่งตัวโป๊แจกฟรีนะครับ คือไอ้คำนี้เนี่ยนะครับคนที่เคยแต่งงานกันเนี่ยนะครับอย่างเฮียเนี่ยจะบอกเขาอยู่เสมอนะครับว่า เนี่ยอย่าแต่งตัวโป๊เลยไม่อยากให้แจกฟรี เนี่ยมันคือ keyword แบบนี้นะครับก็คือ ไม่ชอบให้แต่งตัวโป๊เพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นเขามาเห็นไม่อยากให้คนอื่นมาดูของของเราฟรีๆนี่คือคำพูดในระหว่างที่เรายังแต่งงานกันอยู่ นะครับส่วนตอนนี้น้องเขาจะอยากแต่งอะไรก็เรื่องของเขานะครับไม่ได้เกี่ยวกับเรานะครับแล้วก็ในส่วนตัวนะครับก็คือไม่ได้ติดเลยนะครับคือ สาวๆใส่ชุดบิกินี่อะไรแบบเนี้ยก็คือสวยเซ็กซี่น่ารักดีนะครับไม่ได้บอกว่าไม่ชอบนะครับก็คือชอบแต่ถ้าเกิดแต่งงานกันแล้ว หรือว่าเราดิวกันตั้งแต่ตอนนู้นนะ ก็คือเราไม่อยาก ให้แต่ง เราไม่อยากแบบเปิดให้ใครดูของเราฟรีๆอย่างเงี้ยจะหมายความว่าแบบนี้ผมไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่ใส่บิกินี่คือแจกฟรีนะครับแต่หมายความว่าผมถ้ามีแฟนนะตอนนั้น เราไม่อยากให้เปิดให้คนอื่นเขามาดูฟรีๆนะครับแล้วทำไมต้องใช้คำว่าฟรีๆเพราะในยุคนั้นเนี่ยในยุคของเฮียเนี่ยบางครั้งเราเคยทะเลาะกันเรื่องว่า งานนี้เขาจ้างให้ใส่แบบเซ็กซี่หน่อยอะไรแบบนั้นนะครับมันก็อาจจะเป็นเรื่องของงานอันนี้เราก็ไม่ได้ว่ากันนะครับแต่ถ้าไม่มีอะไรเราก็ไม่อยากให้เขาเปิด นั่นคือในอดีตนะครับในรายการที่พูดนั่นคือพูดถึงเรื่องในอดีตนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับไม่ได้เป็นปัจจุบันนะครับแล้วก็ไม่ได้หมายถึงว่าสาวๆทุกคนที่แต่งตัวเซ็กซี่ นะครับก็ดูดีไม่ได้ดูไม่ดีนะครับ ก็แต่งไปได้นะครับไม่ได้เฮียไม่ได้ติดอะไรเลยกับตรงนั้นนะครับอีกเรื่องก็คือไอ้เรื่องที่บอกว่าไม่อยากแต่งงานมาก่อนนะครับ ก็พูดไปตรงๆนะครับว่าผู้ชายอย่างเราเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะมีน้องนิวเนี่ยเราไม่เคยอยากแต่งงานเลยนะครับเราไม่เคยคิดอยากจะแต่งงานจริงๆเราเป็นแบดบอยนะครับแต่เราก็เคยออกรายการมาเยอะแยะแล้วว่า เราก็ผ่าน เรียกอะไร ผ่านวิกฤตกันมาเยอะจนสุดท้ายโอเคเราก็ตกลงแต่งงานกันนะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเฮ้ย ที่แต่งงานมาไม่อยากแต่งไม่ใช่นะครับก็คือที่แต่งงานมาเนี่ยคือถูกแล้วคือแต่ง นะครับไม่ได้แบบไม่อยากแต่งนะแต่ที่ไม่อยากแต่งหมายถึงก่อนที่จะมาเจอน้องนิวเราเป็นคนไม่อยากแต่งงานอยู่แล้ว นะครับนี่ก็เป็นประเด็นที่เฮียอยากจะอธิบายนะครับขอสังเขปก็แล้วกันนะครับว่ารถทัวร์มาลงทำไมนะครับผมไม่ได้ไปต่อว่าอะไร สาวๆที่ใส่บิกินี่เลยผมว่ามันก็ดูน่ารักดีนะครับแต่เพียงแต่ว่า เป็นรสนิยมของผมว่าถ้าเป็นแฟนกันน่ะเราก็หวงแค่นั้นเองครับไม่ได้มีอะไร